สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันเกียรติยศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่งค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของท่านที่ได้รับเกียรติบัตรในวันนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ อยากให้ตัวแทนนะคะ กล่าวความรู้สึกหน่อยว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ร่วมงานวันเกียรติยศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่งของเราค่ะ
ครับผมเทียนชัยพลรัตน์ครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกวดโคกสว่าง ก่อนอื่นต้องขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่งนะครับที่ได้จัดงานวันนี้ขึ้นเพื่อเป็น ขวัญกำลังใจให้คณะครูที่เราร่วมกันทำงานมาหนึ่งปีการศึกษาเนาะวันนี้ก็รู้สึกดีใจที่ผลผลิตของเราออกมาได้เป็นกอบเป็นกำครับขอบคุณทางเขตพื้นที่ครับ ท่านสนประจำเครือข่าย
ก็วันนี้เป็นวันที่มีความสุขเนาะเรียนดีมีความสุขนะคะ วันนี้เป็นวันที่มีความสุขมากๆนะคะ ก็ได้เห็นผลงานของของเราที่เกิดจากความร่วมมือกันนะคะ ก็สัญญาว่าเราจะเดินร่วมจับมือกันไปเดินไปด้วยกันนะคะ ไปจนกว่าพัฒนาคุณภาพของการศึกษาเกิดความยั่งยืนนะคะ เรียนดีมีความสุขค่ะ
อ่าดี
โรงเรียนบ้านกวดโคกสว่างค่ะ รบกวนขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ ว่ารู้สึกยังไงคะ ที่มีที่ทางเขตพื้นที่ได้จัดการวันเกียรติยศค่ะ
ค่ะรู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจนะคะที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่นะคะให้ความสำคัญแล้วก็ให้กำลังใจความกำลังใจให้กับครูผู้สอนนะคะที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะที่จะยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะรู้สึกยังไงคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ค่ะคุณครูแพนด้านะคะจากโรงเรียนบ้านบางยางนะคะกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้กับคณะครูนะคะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกๆนักเรียนนะคะในการสอบโอเน็ตนะคะและกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยค่ะเพราะว่าที่อื่นไม่มีนะคะมีที่นี่ที่เดียวค่ะหนองคายเขตหนึ่งค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ